แตะที่หัวใจของเรา แล้ว และให้เราบอกรักพระเจ้าด้วยกันนะครับ กับเพลงนี้ครับ จะเอามือวางที่ใจครับ
ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม
ถ้าพระองค์จะถามเรา
ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และที่ในวันนี้ ณที่แห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ และบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
ถ้าพระเยซูจะถามเรา
ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม
ถ้าพระองค์จะถามเราอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
ถ้าพระองค์จะถามเรา พระเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และที่ในวันนี้ นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ และบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
จะเอามือวางที่ใจ
จะเอามือวางที่ใจ และบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
และจะรัก
และจะรัก และจะ ภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
พี่น้องครับเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงรักเรามากขนาดไหนนะครับ ตอนนี้สำหรับผมแล้วก็คือ ผมรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้ามากนะครับ แล้วก็ ลูกก็ขอ มอบร่างกายนี้ให้กับพระองค์นะครับเพราะลูกรู้ว่าเมื่อพระองค์ทรงนำ เข้ามาในชีวิตของลูกแล้วพระองค์จะ มีหนทางนะครับ ที่ดีให้กับชีวิตของ ของพวกเราทุกคนนะครับ ข้ายอมทุกสิ่งครับ